วันนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ Trainer the Series กันนะครับ เสื้อผิดไซส์เหมือน feel แบบพวกนักกล้ามใส่เสื้อรัดๆอะถ้าถูกเป๊ะๆเลยคืออันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นมันปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยอะ อ่ะทุกคนนี่เปิดตัววันนี้อย่างนี้เลย วันนี้มาก่อนเวลามีเวลาถ่ายได้ งานเราเริ่มประมาณ 10 โมง ซึ่งตอนนี้ก็คือเวลา9โมง45 มีเวลา 15 นาทีในการถ่ายทำตามชุดเลยทุกคนอ่ะตามชุดเลย วันนี้ก็คือมาเป็น co-trainer วันนี้เอาใหม่ขออนุญาตเกริ่นใหม่ก่อน วันนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ Trainer the Series กันนะครับก็คือใครที่ทำการติดตาม YouTube Vlog มาตั้งแต่ EP แรกๆเราจะมี Trainer the Series มาว่าสำหรับน้องๆหมอที่ต้องการดูว่าเนี่ยเราเรียนจบมานะแล้วเราก็จะอยู่วงการด้าน aesthetic เนี่ยแล้วเราต้องการที่จะเติบโตเข้ามาเป็นเทรนเนอร์หรือว่า speaker นะครับให้กับ บริษัทของฟิลเลอร์เนี่ยทำอย่างไร ซึ่งนะครับเราก็มีการเล่าเรื่องให้ฟังถึงที่มาที่ไปว่าเราทำอย่างไรจนมาเป็นวันนี้ได้อะไรเงี้ย มันก็ผ่านเวลามาถ้าเกิดตั้งแต่ตอน EP นั้นน่าจะประมาณ 2 ปีไหม เนาะใช่ไหมมันใช่ไหมประมาณ 2 ปีไม่ก็เกือบ 2 ปีค่อนข้างนานแล้วซึ่งในระหว่างทางเนี่ยนะก่อนที่จะมาถึงณ day นี้นะเราก็จะมีการผ่าน process ของการ qualify บางอย่างมาเรื่อยๆนะตั้งแต่การที่จะต้องไปนั่งเก็บคลาสนู่นนี่นั่นซึ่งอ่ะบางอันก็มีถ่ายให้ได้ดูบ้างบางอันก็ไม่ได้ถ่ายให้ได้ดูบ้างอะไรเงี้ยหรือแบบการต้องไปเวิร์กช็อปการเข้า cadaver หรือว่าการที่ต้องไปผ่าน checklist ของทางเขาว่าก่อนจะมาเป็นเทรนเนอร์หนึ่งคนได้เนี่ยคุณจะต้องผ่านอะไรบ้างแล้วก็มีเรื่องของจำนวนครั้งเรื่องของระยะเวลาอะไรเงี้ยอยู่ในนั้นซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน step ของ co-trainer ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานที่เรา จะต้องทำในฐานะ การเป็นแพทย์ผู้ช่วยสอนนะวันนี้ก็จะเป็นคลาสเวิร์กช็อปฟิลเลอร์นะครับ mid face นะครับก็คือ คุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องรู้ก็ได้แต่เผื่อคุณหมอฟังอยู่อาจจะเข้าใจกันฟิลเลอร์ mid face ก็คือการฉีด ฟิลเลอร์นะครับบริเวณหน้าส่วนกลางก็จะเป็นการที่มีคุณหมอจากต่างประเทศอะไรเงี้ยครับมา training ให้เรานะครับซึ่งก็รอบนี้ก็เป็นคุณหมอปีเตอร์กับคุณหมออเลนจากไต้หวันเข้ามา train แล้วเขาก็ need แพทย์ไทยให้มาเป็น co-trainer กับเขานะครับเพื่อที่จะ สอนบรรดาคุณหมอคนอื่นๆอื่นๆอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งคลาสอย่างวันนี้เตียงที่ลิศคุมจะมีทั้งหมดรอบเช้า3เตียง2รอบเป็น6 6 6 6 6 2 12 2ห้อง24มีทั้งหมด24เตียงนะครับ24เตียงนะครับของลิศนะคุมไป4เตียงนะครับก็ใน24เตียงเราก็ต้องคุมเตียงทั้งหมด4เตียงก็จะได้ train คุณหมอการอะไรประมาณนี้อ่ะซึ่งจริงๆอันนี้ก็คือชุดเวอร์ชันใหม่เขานะอันนี้ใส่วันแรกแล้วผิดไซส์อ่ะทุกคน ใส่เกิน ไหล่อยู่นี่นี่คือไหล่ นี่คือขอบไหล่ของเสื้อแต่ว่าไหล่จริงเราอยู่นี่แล้วก็คือ มีความเหนียวหลังนิดนึงนะใส่วันแรกแล้วยังไม่ได้ซักด้วยใส่วันแรกแล้วยังไม่ได้ซักด้วยคือเสื้อผิดไซส์เป็นเบอร์ S ได้เบอร์ S มาเฉยงงมากนะครับก็ไม่เป็นไรไม่มีผลเกี่ยวกับการ training ของเราก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูในระหว่างข้างในอาจจะแบบว่า พูดเยอะไม่ได้เนาะเพราะว่ามันก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็สอนเขาจริงอาจจะเป็นแบบการเก็บภาพแต่อย่าถ่ายติดหน้าคนไข้นะห้ามถ่ายติดหน้าคนไข้เป็น privacy ของเขานะถ้าถ่ายติดเผลอติดจริงๆก็เบลอหน่อยห้ามเห็นเข็มเห็นเลือดห้ามให้คุณผู้ชมเกิดความตกใจกลัวนะแล้วก็คุณหมอคนอื่นๆก็อาจจะต้องถ้าเกิดเห็นหน้าแบบชัดๆก็เซ็นเซอร์ให้หน่อยนะแต่ว่าหมอฤทธิ์เห็นได้หมอเทรนเนอร์ต่างๆเห็นได้คุณหมอ speaker คุณหมอปีเตอร์คุณหมออาเรนเห็นได้นะเพราะว่าพวกนี้เราแล้วก็ทีมงานที่อยู่ข้างในเราเห็นได้อันนี้พวกเรารับทราบกันขออนุญาตกันแล้ว ไปเริ่มงานกัน เสื้อผิดไซส์ มันเล็ก
จริงเหรอ ขออนุญาตนะพี่ไซส์อะไรอ่ะ
ใช่ S
โอ้ยพี่แน่นว่ะ
<laughs> แล้วใส่คือแบบเหมือน feel แบบพวกนักกล้ามใส่เสื้อรัดๆอะ feel แบบ
เหมือนพี่ซื้อเสื้อแล้วพี่ไปเล่นกล้ามมาใหม่อ่ะ
นั่นน่ะสิ
พี่แบบ
เราไม่ได้ดูด้วยคือได้ชุดกลับไปตั้งแต่2 วันก่อนใช่ไหมไม่ได้ดูก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ก็ไม่ได้เอะใจด้วยตอนออกจากบ้านแต่แบบ แปลกๆนะตรงเนี้ย มาระหว่างรอจะพามาแอบดูห้องที่เขายังไม่เริ่มประชุมกันก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ ถือว่าไม่ใช่เวิร์กช็อปใหญ่นะวันนี้เพราะว่าการ hands-on มันจะ train หมอหลายๆคนพร้อมกันไม่ได้มันได้แค่นี้นะก็คือจะมีเลคเชอร์ก่อนคุณหมอก็จะอยู่เนี่ยเท่าเก้าอี้นี่แหละประมาณนี้นะครับก็จะมีคุณหมอคนนั้นคือคุณหมอปีเตอร์ให้แอบส่องไปที่ยืนพูดกับผู้แทนอยู่ก็คือคุณหมอปีเตอร์เขา เป็นเทรนเนอร์จากไต้หวันเข้ามา train เรื่อง midface ของเราในวันนี้ซึ่งคุณหมอมีวิธีการฉีดที่เป็นการฉีดแบบที่ ligament แท้ซึ่งมันช่วยในการลิฟต์หน้าได้ดีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมา train เราในเวทีนี้พอเลคเชอร์อะไรกันแบบเป็น small talk เสร็จประมาณแค่30 นาทีอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นไปสู่เตียง hands-on ตรงนู้นที่เป็นเก้าอี้นู้น ก็ขึ้น3เตียงคู่กันก็จะมีคุณหมอที่เป็น co-trainer อีก3คนที่มาคุมแต่ละเตียงนี้ซึ่งลิกก็คือ1ใน3คนนั้นเนาะแล้วก็คุณหมอปีเตอร์ก็จะเป็นคนเดินเช็คงานนะเป็นเทรนเนอร์หลักของเราในวันนี้อะไรประมาณนี้แบ่งเป็นช่วงเช้า1รอบ พักเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็น1รอบพอเย็นแล้วก็จบแยกย้ายกลับบ้านวันนี้เลิกไม่ดึกเมื่อวานก็มาเมื่อวานแบบบ่าย 3บ่าย 4เลิกแหละชิลโอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ เป็นหน่วยรับลงทะเบียนแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้น้องครีมบอกว่าจะโทรหาพี่ฤทธิ์แล้วบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
มันต้องดูว่า ถ้างานที่แบบขาดเราได้ เราก็มาสายๆได้แต่ถ้างานที่ขาดเราไม่ได้เราก็มาสายไม่ได้ถูกไหมมันก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบในบริบท ไปเริ่มงานการเนี่ยแค่นี้แหละแค่นี้เลย
หมอฤทธิ์นะคะคุณหมอเรืองฤทธิ์สิริพันธ์
สวัสดีครับ ฉีดไปหมดแล้วหน้า modify face จริงๆส่วนตัวมองว่าแล้วแต่ angle ที่เราจะปักหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนตัวก็ถ้าเกิดว่าจะทำ jawline ก็ปัก angle นี้แต่ถ้าเกิดจะเติม volume อ่ะก็ปัก angle นี้
Along the skin. You just inject to the ligament.
I know that where is the origin of the ligament is, so I can like จะดูเป็นความแบนกว่าตรงอย่างอื่นที่จะเป็นความนูนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนแม่นหาตัว zygomatic arch แม่นก็ไม่ต้องมาขอบบนขอบล่างก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่แม่นก็เดี๋ยวลองวาดไว้ก่อนว่า ขอบบนขอบล่างมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับ ยังไงอันนี้ค่อนข้างเนียนเทคนิคนี้ จะไม่ได้อยู่บนชั้น skin เลยจะอยู่บนชั้น on bone หรือว่าเหนือกระดูกซึ่งมันลึกมากๆ pico ยิงเลเซอร์ไปเงี้ยไม่ถึงนะว่าจะไม่กระทบกันแน่นอน
นะถูกไหมคะ
ใช่ครับให้คนไข้ดูกระจกไหมจะได้แบบมีกำลังใจในการฉีดเพราะว่า จะได้มีกำลังใจในการไปต่อ ฉีดโหนกแก้มแต่แก้มไม่ได้ดูใหญ่ขึ้น ก็เป็นเทคนิคฉีด lifting แล้วใส่ volume ไปนิดเดียวเอง The filler in the canine fossa which is like จับให้ชัวร์ให้เคลียร์เรื่อง space เราก่อนจินตนาการออกเหมือนมีภาพในหัวว่าเราจะไปไหนอะไรเงี้ยถ้าถูกเป๊ะๆเลยคืออันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นมันปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอเค
คือมันจะปั๊มขึ้นมาถูกที่ที่เราต้องการให้มันปั๊ม ครับขอบคุณครับ อันนี้เคสเคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนไหมครับ เคยฉีดคางใช่ไหมครับโอเคไม่กลัวเข็มเนาะ ไม่กลัวเข็มโอเคครับแนะนำฉีดเถอะฉีดใส่ตำแหน่งก็เราเห็นว่า very lifting compare to the other side เดี๋ยวเดินออกมาจากห้องก็คือตอนนี้เราเสร็จแล้วสำหรับภาคเช้าก็คือคุมไปทั้งหมด2เตียงมีคุณหมอทั้งหมด6คนวันนี้แล้วเราก็คุมไป2เตียงก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นออกไปข้างนอกทานข้าวพักเบรกถ่ายรูปอะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นรอบบ่ายก็จะ repeat แบบเดิมของเมื่อเช้าอย่างเงี้ยก็จะวนไปอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็ประมาณ บ่าย 3บ่าย 4ก็เสร็จแล้วนะครับในทางกล้องอ่ะก็น่าจะเห็นภาพบรรยากาศแล้วระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ต้องอยู่ต่อตอนบ่ายเนาะเดี๋ยวปล่อยกลับบ้านก่อนเดี๋ยวปล่อยกลับบ้านก่อนนะซึ่งก็นี่ก็ทำงานวนไปนะครับก็ให้เห็นบรรยากาศประมาณนี้สำหรับเรื่องที่จะฝากสำหรับน้องหมอฝาก2เรื่องนะหนึ่งคือถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำด้าน aesthetic นะครับก็ควรที่จะมาเรียนเวิร์กช็อป hands-on แบบนี้เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการที่จะมีประสิทธิภาพในการรักษาคนไข้ เนาะก็จะได้แบบเกิดประสิทธิผลสูงสุด คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุด ก็หาโอกาสเข้ามาเรื่องพวกนี้กัน ซึ่งโอกาสในการเข้ามาเรื่องพวกนี้แล้วแต่ condition ของแต่ละบริษัท แล้วก็แล้วแต่ condition ของแต่ละคลินิกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปหาช่องทางกันเอาเองคิดว่าไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องที่ 2 คือสำหรับน้องๆที่อยากเข้ามาเป็น trainer process การทำงานมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันต้องมาทำงาน อย่างเงี้ยมันต้องมาแบบช่วยสอนช่วยคุมเตียงก็จะเป็นหนึ่ง process ที่วันนี้เป็น co-trainer co-trainer แปลว่าเป็นผู้ช่วยก็จะมีเทรนเนอร์หลักคือคุณหมอต่างชาติ เราก็มาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นไปค่อยๆพัฒนา skill ในด้านเนี้ยก็คือเราก็จะขึ้นไปเป็นเทรนเนอร์ที่เป็นคนพูดหลักในวันนั้น ซึ่งวันนี้ยังไม่ถึงเวลาของเรา แต่เราไม่เป็นไรเราไม่รีบนะครับเราก็ต้องการ process ต้องการวัยวุฒิต้องการประสบการณ์ที่มากขึ้นอยู่ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่ถ่ายให้ดูอย่างนี้นะ ฝากไว้นะครับเนาะเผื่อเป็นกำลังใจเป็นเรื่องราวดีๆ ให้กับน้องๆทุกคนนะฮะอันนี้ลาไปก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับ ก็แยกย้ายกลับบ้าน ขออนุญาตไปพักทานข้าวเที่ยง แล้วก็มาต่อตอนบ่าย